Twenty twenty-five new product event. So today our strength, our slogan is
เธอให้ฉันเลิกมันคงต้องนับเป็นปี ยังรู้เลยแค่ที่เรารักกันมันดีอยู่แล้ว ก็ไม่อยากจะคุยแต่ฉันก็เพลอเคยเสียยาว ว่ามาจะเอาอะไรขอฉันมีความสุขที่ให้เธอ บอกเลยไม่ว่าอะไร ก็ให้เธอได้เสมอ คำว่ารักของเธอก็คือฉันนี่ไง โลกของอีฉันจะรู้ว่าฉันขอรักเธอเลยเอาจริงๆนะบางทีฉันตัวเองเลยฉันไม่พูดเยอะแต่ฉันให้ดูได้เลยฉันก็รู้สึกรู้สึกใช่เปล่า จะให้หลอกจริงไหมเธอเธอ
ไม่เคยได้เห็นตัวเองที่ยิ้มได้มากแบบนี้ ไม่เคยได้ซึ้งถึงคำว่ารักเหมือนที่จะบอก ใจที่โดนทำร้ายมาแก้มที่เคยมีแต่คราบน้ำตาจะทำให้ใจฉันมีคุณค่าขึ้นมาอีกครั้ง อยากให้รู้ว่าฉันได้โชคดีเท่าไร ที่ได้มีชีวิตได้ใช้ไปพร้อมเธอ ขอบคุณที่หันมา เมื่อไร ก็เธอ ขอบคุณรักของเธอ ที่มีตลอดมา จะให้เพลงเพลงนี้ พูดแทนทุกคำว่ารักที่เธอนั้นให้มาวันนี้หรือว่าจะวันไหน ชีวิตฉันคือเธอ
พูดคุยกันแบบยาวๆ เดี๋ยวจะพาทุกคนไปเขาเรียกว่าพาไปทุกซอกทุกมุมของบ้านของเราในวันนี้นะครับ โอกาสนี้ขออนุญาตที่จะถ่ายภาพกันสักนิดนึงดีกว่านะครับ เรียนเชิญท่านผู้บริหารให้เกียรติขึ้นสู่ด้านบนเวทีนะครับ Let me welcome back to the stage once again เดี๋ยวผมให้สัญญาณนะครับ This one will be video I will give you on count of three. Ready? Three, two, one. Yeah. ถึงเดี๋ยววันนี้คุณโอบแล้วก็คุณปรางจะพาพวกเราทุกคนมา แกะนะฮะทุกฟังก์ชันที่ซ่อนอยู่ด้านในด้วย ตอนนี้นะฮะเข้ามาที่โซนของอ่าเขาเรียกว่าเป็นด้านหลังบ้านแล้วกัน เราเข้าหลังบ้านเพราะว่าปกติเราจะตั้งเครื่องนี้ไว้โซนตรงหลังบ้าน เริ่มกันที่เครื่องซักผ้านะฮะอ่ะนะครับขออนุญาตเปิดไมโครโฟนให้นิดนึงนะฮะ
ฮัลโหลโอเคค่ะ
อ่าโอเคนะฮะ
นึกว่าจะไม่ได้พูดซะละ
เรื่องของการซักผ้าใครถนัดฮะ
ไม่ต้องหัวเราะหรอกครับมันเป็นเรื่องของผมอยู่แล้วครับ
นึกว่าจะชิงตอบว่าต้องเป็นคุณปาง
ไม่คือเราก็ทำได้แต่ว่ามันมีคนที่เขาถนัดกว่าเราเราก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญทางด้านการซักผ้า
อืม อ่า
ครับ
ถือว่าเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการซักผ้าเป็นผู้
เขาชอบซักผ้ามากๆหมายถึงว่าเวลาที่มีปัญหาอะไรอย่างเช่น
ซักได้ครับ
อุ๊ยผ้าแบบนี้เราจะซักแบบไหนดีหรือว่าเราต้องซักยังไงเราจะปรึกษาเขาตลอดว่า
อ่า โอเค
หรือว่าเวลาเสื้อผ้าเราเลอะหรืออะไรแบบ
ปรึกเดี๋ยวนะปรึกษาหรือว่าใช้งาน
มันเป็น มันเป็นการถามเปรยๆครับ
ถ้าเราถามปุ๊บเขาก็อยากจะบริการเราขึ้นมาทันที
แปลว่า อ่า
ใช่ครับ
โอเค เพราะฉะนั้นแล้วเรื่องของการซักผ้าเนี่ยนะฮะคุณโอบก็ถือว่ามีความคุ้นชินกันเป็นอย่างดี
ครับ ครับผม
นะฮะ กับเครื่องซักผ้าของไฮเซ่น
ครับผม
มีโอกาสได้ลองใช้งานแล้วรู้สึกประทับใจอะไรบ้าง
ผมรู้สึกว่าจริงๆแล้วความน่ารักก่อนเลยนะครับดีไซน์ผมว่า
สวยมากเลยเนาะน่ารักมากๆ
อืม
สีตอนนี้ครับสีนี้กำลังมาแรงมากเลย
ค่ะ
เราเราจะนิยามสีนี้ว่าชื่อสีอะไรดีฮะ
คือปกติอะครับเขาจะเรียกเป็นแบบ turquoise อะไรอย่างเงี้ยครับผมแต่ผมรู้สึกว่าไม่รู้มันมีความพาสเทลมาเลยอาจจะ
อืมอืม มันมีความพาสเทลสดชื่นเนาะนะฮะ
อาจจะไม่ได้เรียกว่า turquoise อะไร
เป็นฟ้าเป็นเขียว ทุกท่านสามารถดูตามไปได้นะ กับจอใหญ่ของเราที่ขึ้นอยู่ตรงนี้นะฮะ
ครับผม ใช่แล้ว
เขาบอกว่ามีเทคโนโลยีดีๆด้วยนะ ที่ชื่อว่าเอ
ครับ
ไอ One Touch Wash System
ใช่หลังจากมีเทคโนโลยีนี้แล้วหนูอาจจะไม่ต้องปรึกษาเขาแล้ว
อ่า
เออ
เพราะเราคือต้องการ
เหรอฮะ
กดปุ่มปุ่มเดียว
ถูกรู้ไหมคะว่ามันสามารถแบบให้
ใช้งานได้เลย
เอ ไอ คำนวณให้เรา
ครับผม นะฮะ เริ่มหิวแล้วนะฮะ เพราะฉะนั้นแล้วขยับไปที่ของกินกันสักนิดนึงดีกว่านะฮะ แต่ว่าเครื่องที่จะเก็บของกินถนอมของกินให้อยู่ได้นานๆ จะเป็นเครื่องไหนไปไม่ได้ นอกจากทั้งช่องแช่แข็งแล้วก็ช่องเอ่อช่องเย็นด้วยนะฮะ
ตู้เย็น
เป็น Multi Air Flow Cooling กระจายความเย็นได้ทั่วถึง คือตู้เย็นในสมัยก่อน หลายๆ คนอาจจะมีโอกาสได้ใช้งาน ก็จะเห็นว่าการกระจายความเย็นไม่ทั่วถึง บางทีเราใส่ของเนื้อสดหรือว่าผักหรือผลไม้เนี่ยนะฮะ ก็ไม่สามารถที่จะกระจายความเย็นไปได้แบบทั่วทุกบริเวณนั่นเองนะครับ และที่สำคัญหลาย ๆ คนเป็นกังวลเรื่องความประหยัดไฟไหม อืมกังวลไหมเรื่องนี้นะฮะ
อ่าค่ะเป็นยังไงคะ กังวลค่ะ
ถูกต้องนะฮะ
เพราะว่าตู้เย็นมีขนาดใหญ่เหมือนกันค่ะ
ใช่แล้ว
ใช่แล้วแต่ว่าเครื่องนี้ครับมีนวัตกรรมแชร์กันเลยดีกว่า
รุ่นใหม่
สองท่านนี้เนี่ยรูปร่างดูดีขนาดนี้นะฮะ
ครับ
ปกติทานอะไรกันบ้าง
ทานอะไรอะครับ
อืม
ทานหมดนะคะจริงๆแล้ว
เอาหรอก็คือแบบได้หมดเลย
ใช่ครับ
ได้หมดเลยค่ะ
นึกว่าแบบต้องแบบอันนี้ไม่กินอันนี้ไม่กินไม่กินอะไรอย่างนี้
คือจะมีบางช่วงที่แบบว่ามีมีช่วงเลือกอาหารด้วยแต่ส่วนใหญ่จริงๆทานได้หมดเลยค่ะ
อ่า แปลว่าก็มีทั้งเนื้อสัตว์มีทั้งผักมีทั้งผลไม้
ใช่ค่ะ
ขออนุญาตให้ทุกท่านได้ดูไปพร้อมๆกัน นี่นะครับ ตัวของแอปพลิเคชันนี้นะครับ ที่ชื่อว่า Connect Live นะฮะจะเป็น Smart Controller ผมกดหนึ่งปุ่มติ๊กทีเดียว ระบบเครื่องปรับอากาศครับ ก็จะทำงานอ่ะเมื่อกี้เมื่อกี้ทำงานแล้ว
นะคะที่ชวนพวกเราสองคนมาวันนี้แล้วก็ฝากด้วยนะคะฝากข่าวมีอยู่สามวันเท่านั้นนะคะก็ลองมาเดินดูกันอย่างเมื่อกี้ที่บางเดินดูก็มีอะไรหลายๆอย่างน่าสนใจเลยนะคะสำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆสวยงามที่สำคัญราคาดีขนาดนี้นะคะแวะเวียนกันมาได้ค่ะ
ครับผม ครับผมสำหรับผมนะครับขอเสริมหน่อยละกันจริงๆแล้วนอกจากเครื่องใช้ไฟฟ้านะครับยังมีเอ่อนวัตกรรมอะไรหลายๆอย่างอีกมากมายนะครับผมอย่างเช่นโปรเจคเตอร์นะครับผมอย่างที่ผมบอกเอ่อสามารถ เอ่อขยายภาพได้ถึงสามร้อยนิ้วนะครับแล้วก็ภาพเนี่ยยังเป็น โฟร์ เค ด้วยกันนะครับผมก็ถือว่าตอบโจทย์สำหรับ เอ่อแฟนๆสายแคมปิ้งนะครับผมก็สามารถมาซื้อของกันได้นะครับหรือว่ามาเลือกใช้เครื่องใช้ไฟฟ้าที่เหมาะกับบ้านของคุณหรือว่าเหมาะกับสไตล์ของคุณได้นะครับรับรองว่าถูกใจทั้งดีไซน์แล้วก็ถูกใจทั้งนวัตกรรมนวัตกรรมแล้วก็ถูกใจทั้งราคาแน่นอนครับผม
อืม เพราะฉะนั้นแล้วนะฮะรับบัตรเครดิตของคุณ
ว่าเป็นโอกาสที่ดีนะครับสำหรับต้นปีนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากจะมาซื้อของใช้เอ้ยซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้า
อืม
ใช่ครับผมก็สามารถมาซื้อได้นะครับผมแล้วก็ช่วงนี้สามารถลดหย่อนภาษีด้วยงานมีตั้งแต่วันศุกร์จนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็มีนวัตกรรมเยอะแยะมากมายเลยที่ตอนนี้เนี่ยเขาถือว่าเป็นแบบ สายอย่างเช่นสายแคมปิ้งเนี่ยเขาน่าจะชอบกันเพราะมีโปรเจคเตอร์ตัวที่สามารถแบบว่าเอาไปฉายภาพคมชัดถึง โฟร์ เค ได้ด้วยนะครับแล้วก็ขยายหน้าจอได้จนถึงสามร้อยนิ้วด้วยกันนะครับผมถือว่าใหญ่มากๆแล้วไม่จำเป็นจะต้องเอ่อฉายบนแค่เอ่อ
หน้าจอสีขาว
เขาเรียกว่าอะไร
กำแพงขาว
ใช่กำแพงขาวอย่างเดียวสามารถฉายที่หน้าจอไหนก็ได้นะครับผมแล้วก็มีนวัตกรรมเยอะแยะมากมายมีเครื่องซักผ้าที่คุณชอบ
<laughs>
เมื่อกี้เดินดูเห็นแบบปรางสนใจหลายชิ้นเลย
ใช่ครับผม
ที่จริงเป็นคนชอบแต่งบ้านอยู่แล้วค่ะ แล้วพอแบบมีเฟอร์นิเจอร์ที่มันรู้สึกว่าทำให้บ้านเราสวยขึ้นได้ อย่างของ ไฮเซ่นส์ เนี่ยมี คือเขาเน้นดีไซน์สวยด้วย นอกจากเทคโนโลยีจะดี ก็เลยรู้สึกว่าค่อนข้างตอบโจทย์ในสิ่งที่เราแบบ เออ เราชอบอยู่แล้วอะไรเงี้ย แล้วเป็นคนแบบเวลามีอะไรที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆจะรู้สึกว้าวเออ
อ่า ตื่นเต้นนะ
จะรู้สึกว้าวมากๆ
เป็นคนตื่นเต้นนะ
ก็เลยรู้สึกว่าโอ๊ย เราก็เหมือนแบบอยากอัป อัปเดตเทคโนโลยีใหม่ๆให้กับบ้านเราด้วยอะไรเงี้ย เพราะเป็นคนชอบอยู่บ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับผม
เมื่อกี้เราเมื่อกี้เราก็คิดดังเหมือนกันว่าเราอยากได้หลายชิ้นเลยคุณได้ยินไหมคะ คุณจะเตรียมเปย์เขาไหมคะ
ได้ยินไหมคะ
พี่พูดอะไรนะครับ
<laughs> ที่จริงเครื่องซักผ้าก็
พี่พูดอะไรนะครับ
ไม่ได้ยินพี่วรดีเลย
ผมหูดับไปแล้วครับ
ใช่ <chuckles> เครื่องซักผ้าทีวี
อ๋อ
โปรเจคเตอร์ก็ยังไม่มีนะคะ แอร์ที่บ้านก็เริ่มเก่าแล้ว
ได้ข่าวว่า วงเงินในบัตรเยอะกว่าผมอีกนะฮะ อยากจะให้ผมเป็นคนซื้ออีกเหรอครับ อ่าเดี๋ยวผมเดี๋ยวผมมาซื้อเดี๋ยวผมมาซื้อเดี๋ยวถ้าสมมติว่าแม่ผมสนใจผมได้รับการอนุมัติจากเอ่อผู้ปกครองผมก่อน
ได้มีเวลาคิดอีกสองวันค่ะ งานมีถึงวันอาทิตย์ค่ะ
อ่าถูกต้องครับผม
อ่ะเชิญชวนให้คนที่สนใจมาร่วมงานหน่อยค่ะ
ก็ฝาก ไฮเซ่น ด้วยนะคะ เขาจะอยู่ตรงนี้นะคะ อีก สาม วันค่ะ รวมวันนี้นะคะ วันนี้พรุ่งนี้แล้วก็ถึงวันอาทิตย์นะคะ จริงๆก็ถ้าใครสนใจที่จะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าใหม่ๆ เทคโนโลยีดีๆ แล้วก็จริงๆราคาดีมากๆด้วย ก็ฝากลองมาเดินดูมาตัดสินใจกันได้ค่ะ
ดีไซน์ดีเทคโนโลยีดีนะครับผมสามารถมาได้ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับผมลานลิฟต์แก้ว
อืม
ก็ตั้งแต่วันนี้จนถึงวันอาทิตย์นี้นะครับผมก็ฝากแบรนด์ ไฮเซ่น ด้วยนะครับผมสำหรับเครื่องใช้ไฟฟ้าครับ